คนนี้ต้องบอกว่าเลือดหงแดงเต็มเปี่ยมเลยนะครับฟีร์มิโน่ครับลั่นวาจาขอทำเต็มที่ก่อนจะอำลาลิเวอร์พูลให้มันสวยงามนะครับทางด้านของโรเบโต ฟีร์มิโน่ครับกองหน้าจอมเก่าลิเวอร์พูลเนี่ยมุ่งมั่นช่วยทีมอย่างเต็มที่เพื่อปิดฉากให้สวยงามก่อนอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไปฟีร์มิโน่เนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงจบฤดูกาลนี้ครับและเตรียมย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวเลยถือว่าเป็นการปิดฉากช่วงเวลาแปดปีที่ค้าแข้งในชุดหงแดงนับตั้งแต่ย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดปีอย่างฟีร์มิโน่เนี่ยเปิดใจถึงช่วงเวลานับถอยหลังการเล่นให้กับลิเวอร์พูลว่าอ๋อผมวิงวอนกับพระเจ้ามาตลอดเพื่อให้ท่านช่วยผมในขั้นตอนของการร่ำลา ผมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อลิเวอร์พูลจนถึงที่สุด มันเป็นของขวัญที่สวยงามพร้อมด้วยประวัติศาสตร์อันงดงามที่สโมสรใหญ่ ผมมีความสุขมากๆและขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้สร้างเอาไว้ที่นี่ อันนี้คือสิ่งที่ฟีร์มิโน่ได้พูดไว้นะครับล่าสุดก็ต้องบอกว่าฟีร์มิโน่เนี่ยเพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองครับโหม่งทำประตูให้ทีมเนี่ยตามตีเสมออาร์เซนอลสองประตูต่อสองในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้วสิบเอ็ดประตูและเป็นประตูที่หนึ่งร้อยเก้าในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมดรวมไปถึงสามร้อยห้าสิบเก้านัดนะครับรวมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลของโรเบโต ฟีร์มิโน่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเป็น super sub อีกคนเลยก็ว่าได้ขนาดลงมาเป็นตัวสำรองทีไรครับสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะแล้วหลังจากฤดูกาลนี้เขาก็ต้องไปแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับตำนานอย่างโรเบโต ฟีร์มิโน่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับถือว่าเป็นตำนานไหมก็จัดมาฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม